สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับที่ผมจะมาแบบเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ผมสนใจหรือว่า สิ่งที่ผมไปอ่านมาแล้วอยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพื่อนๆคิดว่าความรักอ่ะมันเกิดจากอะไร มีคนเคยบอกว่าความรักเกิดจากพวกความรู้สึกอารมณ์หรือใช่ไหมครับ ซึ่ง มีงานวิจัยมาบอกว่าความรักเกิดจากสารเคมีในสมองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสารเคมีเหล่านี้ มันส่งผลกับกระบวนการคิดหรือว่าพวกการกระทำของเรา ในแบบต่างๆนะครับ โดย เขาจะแบ่งความรักออกเป็น3ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือความรักแบบ ความใคร่อยากร่วมเพศ ประเภทที่2ครับความรักแบบหลงไหลหรือพวกความดึงดูดอะไรเนี่ยฮะ อย่างที่3คือ ความรักแบบความผูกพันนะครับ ซึ่งไอ้พวกความรักแบบความใคร่หรือว่าความหลงไหลเนี่ยจะบอกเป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งก็พูดได้นะครับแต่ว่า มันคือ จะเรียกไงเดีย มันคือ ความรู้สึกที่เป็นการกระทำซะมากกว่านะครับส่วนอย่างที่3พวกความผูกพัน จะเกิดไม่ใช่ต้องเกิดกับคนรักอย่างเดียวนะครับแต่สามารถเกิดได้กับทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนอะไรเงี้ย เป็นความรักแบบการที่เราอยู่ด้วยกันอะไรนานๆทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม โดยเราจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้พวกเนี่ย ล้วนเกิดจากสารเคมีในสมอง ก็ถูก เรามาลองเริ่มข้อแรกกัน ความรักแบบแรก ความใคร่นะครับหรือ lust L U S T คือเป็นความรักแบบที่เราต้องการแบบมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งไอ้มีเพศสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับมนุษย์นะครับ โดยความรักอย่างเงี้ยมันเกิดจากการวิวัฒนาการความต้องการสืบพันธุ์ของมนุษย์และก็สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ โดยความรักแบบ ความใคร่มักจะเกิดพร้อมกับความรักแบบ ความหลงไหลถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งมากๆใช่ปะ เราก็มีความรู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับคนนั้น อะไรอย่างเงี้ย โดย ความต้องการเหล่านี้เกิดจากฮอร์โมนเพศ อย่างแรกคือ เทสโทสเตอโรน อันที่2คือเอสโตรเจนนะครับ ซึ่ง ผลิตจากอัณฑะและก็รังไข่ แต่ถูกกระตุ้นโดยสมอง ส่วน ไฮโปทาลามัสนะครับ ถูกกระตุ้นโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะครับ จากการศึกษาที่เขาเขียนมาเขาบอกว่า เทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนหลักที่กระตุ้นอารมณ์ทางเพศ โดยมีทั้งเพศชายและก็เพศหญิงนะครับ แต่ว่าเพศหญิงอ่ะมีเอสโตรเจนมากกว่า ซึ่งจะพบมากในช่วงตกไข่นะครับ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าผู้หญิงจะมีความต้องการทางเพศสูงในช่วงตกไข่นะครับ อย่างที่2คือความหลงใหลหรือ attraction นะครับ attraction คือพวก ความรู้สึกดึงดูด หลงใหล โดยความรู้สึกเหล่านี้อาจจะเกิดแค่ความชอบอย่างเดียวไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กับเขาก็ได้เป็นแบบความปลาบปลื้มอะไรเงี้ยก็ถูก โดยความรู้สึกเหล่านี้ถูกบงการโดย โดพามีนนะครับ ซึ่งถูกกระตุ้นโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสอีกแล้วนะครับ ซึ่งไอสารโดพามีนนะครับ เป็นความรู้สึกทำให้ มีความสุขจนแบบท้องไส้ปั่นป่วนไม่สบาย รู้สึกถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเงี้ย ที่แบบเป็นไข้ใจอะไรเงี้ยที่เขาชอบเรียกกันใช่ป่ะแบบ เราหลงเขามาก เราคิดถึงเขามากจนแบบเรากินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ก็มี โดยในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อเกิดความรู้สึกนี้ฮอร์โมน เซโรโทนิน ซึ่งควบคุมความอยากอาหารจะลดลงนะครับ โดยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากกินข้าว กระสับกระส่าย ย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ย โดยเมื่อเกิดอารมณ์อย่างนี้ครับ ฮอร์โมนเซโรโทนินจะลดลงนะครับ ซึ่งไอฮอร์โมนตัวเนี้ยเป็นฮอร์โมนที่เขาบอกว่าควบคุมความอยากอาหาร คือแบบ เราไม่อยากกินข้าวหรือความอยากอาหารน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ attachment นะครับ หรือความรักแบบความผูกพัน ซึ่งอาจเกิดจากคู่รัก คนสนิท ครอบครัว เพื่อน หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ โดยฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความรู้สึกเหล่านี้กับใครสักคนเรียกว่า ออกซิโทซินนะครับ ออกซิโทซินนะครับ กับ วาโซโพรซิน วาโซเพรสซิน วาโซเพรสซิน กับออกซิโทซินนะครับ ซึ่งถูกกระตุ้นโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสเช่นเดียวกันนะครับ โดยเขาบอกว่าจากการศึกษาคือ ความรู้สึกของแม่ที่รู้สึกผูกพันกับลูกเนี่ย เพราะว่า ในตอนให้นมลูกหรืออะไรเงี้ย ฮอร์โมนสองตัวเนี้ยมันจะผลิตออกมาทำให้เรารู้สึกผูกพัน กับเด็กคนนั้นที่เรากำลังให้นมอะไรเงี้ย หรือเขาบอกว่าในขณะเดียวกันเมื่อเราถึงจุดสุดยอดของ เวลามีเพศสัมพันธ์อะไรเนี่ย เขาก็บอกว่าไอฮอร์โมนเหล่านี้จะถูกกระตุ้นออกมาด้วยทำให้รู้สึกผูกพันกับคนที่เรากำลังมีเพศสัมพันธ์กับ ด้วยนะตอนนั้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โดยเขาบอกว่า lust กับ attraction หรือ ความใคร่กับความหลงไหลเนี่ย อาจกดการทำงานของสมองกลีบหน้าผาก หรือที่เราเรียกว่า cortex นะครับ ซึ่งควบคุมการใช้เหตุผล ทำให้เรารู้สึกแบบมีอารมณ์ทางเพศพุ่งพล่านรู้สึกรักแบบ ไม่เขาเรียกว่ารักแบบหัวปักหัวปำอะไรอย่างนั้นอ่ะ และในช่วงของ attraction หรือว่าความหลงใหลนะครับการที่สมองผลิตโดพามินมากไปทำให้เรารู้สึก เรียกว่า ติดความรักเลยก็ได้ว่าได้นะครับ แบบคล้ายๆกับคนติดยาอะไรเงี้ยคือเราการคนติดแฟนหรือว่าติด หรือว่าติด เรื่องการคนติดแฟนนั่นแหละครับ โดยจากที่ผมอ่านมาทั้งหมดนะครับเขาบอกว่าแท้จริงแล้วอ่ะ มันดูไม่มีความสุขใช่ไหม แต่มันก็เป็นตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับที่เวลา เรารู้สึกอย่างนั้นสมองผลิตฮอร์โมนสั่งให้เราทำอย่างนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่มนุษย์มีสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ก็คือ ความเป็นมนุษย์นะครับหรือ เรียกยังไงดีอะ มนุษย์อะไม่ได้ทำตามสัญชาตญาณหมดใช่ปะครับ มนุษย์มันมีเหตุผล สัตว์ก็มีเหตุผลของมันแต่ว่ามนุษย์อะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์อะ เราต้องมีเหตุผลมากกว่าดิถูกปะ นี่แหละทำให้เราเป็นมนุษย์ และไอ้เรื่องของความผูกพันเนี่ยผมก็คิดว่าถึงจะใครบอกว่าเป็นเรื่องของ ฮอร์โมนหรืออะไรก็ใช่ปะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกับคนคนนั้นจริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องของจิตใจถูกปะล่ะ โดยบางทีเขาบอกว่าเรื่องพฤติกรรมของมนุษย์อะไรเงี้ยมันก็เกิดจาก DNA ด้วยมันแบบ ไม่ได้เกิดจากแค่เราคนเดียวมันเกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่แบบทำไมที่เขาพูดชอบพูดว่าในอดีตอะ ลูกหลานชอบแบบหาคนที่เหมือนพ่อแม่ตัวเองถูกป่ะ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งก็คือไอ้พวกเนี้ยเป็นเรื่องหลักวิทยาศาสตร์หมดถูกปะล่ะ เขาก็แค่มาแบบนำเสนอให้รู้สึกเข้าใจง่ายขึ้นอะไรเงี้ย โดย วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ยังไม่จบนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันผมอยากแนะนำหนังสักเรื่องให้คุณได้ไปดูนะครับ เรื่องที่ผมอยากแนะนำก็คือ Low Season นะครับ สุขสันต์วันโสด ทำไมผมถึงอยากแนะนำเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายหนึ่งคนที่ ไม่ได้มาพบกันในช่วงที่ทั้งคู่ต่างรู้สึกดาว ไม่ใช่ช่วงที่ เป็นช่วงที่แบบไม่ใครอยากมาเที่ยว แต่ว่าเขาทั้งสองคนน่ะนำมาเจอกันพอดีถูกปะ ทำให้ เรื่องราวมันแบบ เป็นเรื่องราวที่แบบพบอุปสรรค อะไรอย่างเงี้ย ความชอบอะไรหลายๆอย่างมาตรงกัน
ทำไมต้องมาหาพี่เขาด้วย
มันคิดในเวลาที่ใช่อ่ะ ยังไงก็ใช่ถูกปะล่ะ ก็อยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยเพลงประกอบดี แล้วก็รู้สึกสื่อถึงความรักในแบบที่
ก็ได้
มันเป็นอารมณ์ฟีลกู๊ดอย่างหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ย
หน้าหนูแห้งมากเลยอ่ะ
อารมณ์เพลง
พี่มีครีมตัวไหนแนะนำไหมคะ
อารมณ์ความรู้สึก มันสื่อได้ดีมาก แล้วก็ ความ เรียกไงเดีย
ฮัลโหล
มันเป็นการบอกถึงความรักในรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับ
รักใครก็เลือกคนนั้น
ขอบคุณครับ
ว่าหลินรักใครอะ ถ้าเราทำให้รู้สึกแย่ เราขอโทษนะ
ขอโทษทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย